สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนคอมโบดาบ Fox lamp กับหมัดแวมไพร์หมัด God แล้วก็หมัดมังกรนะทุกคน ก็ไปดูคอมโบแรกกันเลย เป็นคอมโบหมัด God นะ ก็หมัด God คอมโบแรกก็ one shot นะทุกคน เดี๋ยวไปดูหมัด God คอมโบ2เลยดีกว่า ไปดูเลย ก็นี่นะครับทุกคนคอมโบ2ก็แค่เปลี่ยนจากหมัด God CX เป็น XC แทนนะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นคอมโบหมัดมังกรนะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคอมโบหมัดมังกรนะ ต่อไปก็ไปดูคอมโบหมัดแวมไพร์เลยดีกว่า ทุกคนมาดูคอมโบหมัดแวมไพร์เลยนะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคอมโบหมัดแวมไพร์คอมโบแรกนะ ก็ one shot เหมือนเดิมนะทุกคนเดี๋ยวไปดูคอมโบหมัดแวมไพร์คอมโบ2เลยนะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคอมโบหมัดแวมไพร์คอมโบที่2นะทุกคน ก็ถือว่าดีนะทุกคนหลุดก็ยากอยู่นะทุกคนนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน ก็ใครที่อยากให้สอนคอมโบกับหมัดอะไรอีกก็เม้นมานะ เจอกันคลิปหน้านะทุกคน บาย